อันนี้ก็คือที่
ขึ้นด้านไหนด้านนู้น ด้านนี้นะ เดี๋ยวนะครับพี่นะครับพี่ ถนน เข็ม หลอกเราเนอะปะ
ใครเป็นคนใช้บัญชี
อ่าใช่ใช่
อ่าครับ
ไอการอ่ะเดี๋ยวก็ต้องโดนด้วย ถ้ามันอยู่บ้านนะถือว่ามันอยู่บ้านนะ
อยู่อยู่ครับ
อยู่แน่นอน
อยู่ครับ
บ้านตรงไอ้สากระโจมใช่ไหมหมู่สามเหรอ
แต่ ไอคนสร้างนี่คือไอโนนะครับไอตะบนครับ
ไอ้น้อยก็โดนด้วยอ่าพี่รู้รู้หมดตอนนี้รู้ขบวนการหมดเลยแต่ของเราเนี่ยเป็นบัญชีม้าพี่เข้าใจนะแต่มันก็ต้องไปตามหมาย
คือเหมือนเราอาจจะโพสต์ขายใน Facebook ของตัวเองส่วนใหญ่ แล้วก็ บางท่านก็จะโพสต์ขายใน Marketplace ใน Facebook นะครับ แล้วก็ทางมิจฉาชีพก็จะติดต่อมาเพื่อจะขอซื้อรถของพวกเรานะครับ
ผู้ครอบครองรถเนี่ยเช่าซื้อเนี่ยเขา มาประกาศขายดาว ขายดาวแล้วเขาก็นัดกับทาง ผู้ต้องหาเนี่ยที่มาแฝงมาหลอกซื้อเนี่ยหลอกซื้อดาวเนี่ยซึ่งให้ราคาสูงเนี่ยแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวนัดกันไปปิดจ็อบที่ไฟแนนซ์ นะครับจะต่างกับเคสที่ ไปดาวมาแล้วก็แอบ ขายเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งซึ่งซึ่งเคยมีข่าวอยู่อยู่เยอะเหมือนกันมีช่วงหนึ่งสักปีสองปีที่ผ่านมาจะมีจะมีในทุนเนี่ย จ้าง จ้างชาวบ้านเนี่ยให้ไปดาวรถพอดาวรถได้สักผ่อนสักงวดสองงวดเนี่ยแล้วก็เอารถเนี่ย ข้ามแดนไปไปส่งต่อประเทศเพื่อนบ้าน